ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ Power Bank ช.อนันต์ไฟนอลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่กับค่ายช.อนันต์ไฟนอล
อยู่ที่
กับสกเอกวินัย
ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเราตอนนี้
ครับ พี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูง 175 76
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้52 53
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเอกพิทักษ์
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยังเขามวยสไตล์
ดูแล้ว ต่อยขาเตะหมัดครับ
วันนี้มาเจอเอกพิทักษ์นะวางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยตามสไตล์ตัวเองดีกว่า
มีอะไรจะแก้ไขวุ้นผู้เดียวล่าสุดต่อยไปที่
เวทีรังสิตครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะ KO วันชนะครับ
ชนะน็อกไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
105ครับ
105วันนี้ต่อ107เลยเนาะ
ใช่ครับ
โตขึ้นหรือว่าไง
โตขึ้นครับ
ก็ปล่อยขึ้นมาเนาะเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินนิดนึงปอนด์หนึ่ง
ประมาณ ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่าย
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
มา2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
15ครับ
คนจังหวัด เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
อุบลราชธานี ฝากชาวอุบลราชธานีเป็น ช่วยเชียร์พาวเวอร์แบงค์ ช.อนันต์ไฟนอล
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ต่อยคู่ที่2ช่องทูด้วย
ครับ
ขอโชคดีครับ